สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เรามาปลูกแฝดนะครับ นะครับวันนี้ปลูกแฝดนะครับ ตัวนี้หัวเลขเก้านะครับหัวเลขเก้า ร่วมกับโยธาธิการแล้วก็ผังเมือง ร่วมกิจกรรมกับ โคกหนองนาของ ท่านพัฒนาการจังหวัด ชัยภูมินะครับนายโดมทองดิเรกศิลป์นะครับท่านมานำทีม ของโคกหนองนาพัฒนาชุมชน จังหวัดชัยภูมิมาปลูกพืชผักด้วย มาปลูกแฝดด้วยนะครับ วันนี้ปลูกปลูกครึ่งหนึ่งนะครับวันนี้ปลูกครึ่งหนึ่ง ไม่ได้ปลูกทั้งหมดนะครับเพราะว่าการปรับปรุงสถานการปรับสถานที่นะครับยังไม่เรียบร้อยดีนะครับก็เลยปลูกเฉพาะ ปรับเฉพาะที่ปลูกไว้ ปลูกเฉพาะที่ปรับนะครับ ส่วนพื้นนะครับพื้น จะ วางป้องกันน้ำซึมน้ำ ให้น้ำขังนะครับด้วย ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ปูด้วยผ้ายางผืนหนา บริเวณอ่าง หัวเลขเก้า เสริมไปเรื่อยๆนะครับเอาให้หมดเลย หลังจากที่ปลูกแล้วก็จะ ห่มดินนะครับ พูดไปพร้อมปลูกไปพร้อมสิครับ <laughs> ดีนะ
ไม่ไม่ยิ่งถี่ยิ่งดีครับเอาสิบคืบเดียว
อืม
ผมใช้ห้าสูบเลย มันไม่ห้าสิบนี่เอ่อวิธีขยายพันธุ์เฉยๆแต่ว่าการการผสมพันธุ์นี่แค่คืบ
สายพันธุ์
นะแล้วปลูกสองแถว ถ้าขยายพันธุ์สามสิบ แล้วมันจะขยายออกมา ครับมันมันมันจะไปด้านนี้ก่อน ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป หน่อยอันนี้ประธานหน่อย เออ อันนี้เป็นวิธีการปลูกหญ้าแฝกที่ถูกต้องนะครับ เอาด้านเรียบเข้าหาตัว มันมีด้านเรียบกับด้านมนนะฮะแล้วว่า แล้วมือลูบๆเอาอ่าด้านเรียบเข้าหาตัว
ตัวไหนด้านเรียบนั่นเดี๋ยว
โอเค ครับผม
มันแบนๆนะ
แบนๆอันแบนเข้าหาตัว
อันแบนเข้าหาตัว
อันคมเอาออกนอกนะครับมันจะขยายรากได้ดีมาก
อืมสวัสดีครับพี่วิบูลย์ น้ำขิงว่ามาจาก
อันมือน้องนำแล้วเด้ดี
ได้มาจากได้มาจากถุงครับขิงว่า
แต่มาเก้าถุงครับ
เก้าถุงนะครับพี่วัวมาเก้าถุง นี่นะครับพี่วัวปลูกหญ้าแฝกแล้วก็จะ คลุมดินนะครับคลุมดินแล้วก็แห้งชามน้ำชาม เป็นลำดับต่อไปนะครับ นี่ถุงข้อก็นำมาจาก ท่านไพบูลย์ โอ้โห
ตายตายวะ
โอ้ ช่วยช่วยช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ปลูกแล้วก็จะ ห่มคลุมดินนะครับ ด้วยฟางครับ ฟางนี้จะเป็นฟางเก่า ครับ แต่ก็สามารถที่จะย่อยสลายได้เร็วนะครับฟางนี้ ไม่เป็นฟางเก่าแต่ก็ ข้อดีก็คือ ย่อยสลายได้เร็วนะแม้ว่าจะไม่สวยงาม แต่ก็คือทำนี่คือธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับนี่คือหลักการแท้ๆเลย
ยกโค้งเพราะเพราะแดดไม่ออกนะ
เอาเลยครับวางเลยครับ วางเลยวางเลย
แห้งชามน้ำชามครับขึ้นบน
<laughs> โอเค
ชามน้ำชามเลย ใหญ่ได้เลยนะ
แห้ง แห้งชามเหรอครับ
ครับ
ต่อไปหลังจากที่ ผม วางห่มดินแล้วนะครับ ก็จะ ทำแห้งแห้งชามนะครับ โรยแห้งชามก่อนนะครับ
เดี๋ยวน้ำตามครับ
โรยแห้งชามก่อน อืม อันนี้เป็นลักษณะของการ คลุมหน้าดินทั้งหมดนะครับเพื่อให้ความชุ่มชื้นของดินก่อน แต่บางแห่งก็ยังเป็น รูปโดนัทอยู่นะครับ บางบาง บางต้น ต่อไปเป็นสูตร น้ำชามนะครับ หลังจากที่ มีการคลุมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะเป็นการใส่แห้งชามนะครับ หลังจากใส่แห้งชามแล้วก็จะใส่ น้ำชามนะครับ น้ำชามนี้ก็ต้องใส่น้ำหมัก นะครับ จุลินทรีย์ด้วยนะครับ จึงจะครบสูตร ครับ ท่านรองนะครับกำลังรดน้ำ เดี๋ยวก็เป็นน้ำ หมักจุลินทรีย์ สมน้ำแล้วก็ว่าน้ำชามนะครับ เออ นี่ครับกำลัง รดน้ำนะครับ สูตร น้ำชามนะครับ สูตรน้ำชาม แต่ได้ใช้สายยางเลย ยางโรยเลย ใช้สายยางพ่นเลยนะครับ จะได้เร็วขึ้น